กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ไปกันที่ข่าวสังคมสักข่าวไหมครับ
ค่ะ
ข่าวสังคมสักข่าวนะฮะ
อืม
นะครับ คุณรัตนาเมฆหมอกผู้เชี่ยวชาญหน่วยงานกลยุทธ์และพัฒนาศักยภาพเพื่อความยั่งยืนสำนักบริหารความยั่งยืนโอ้ยาวเหลือเกิน คุณรัตนาเมฆหมอก ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกลยุทธ์และการพัฒนาศักยภาพเพื่อความยั่งยืนของบริษัท
ของ IRPC
IRPC จำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะ
ได้รับมอบเป็นตัวแทนไปรับมอบรางวัล รายงานความยั่งยืนประจำปี 2558 และอันดับดีเด่นจากอาจารย์ชัยวัฒน์วิบูลย์สวัสดิ์ประธาน
ใช่ค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ใช่ค่ะ
เอา
ซึ่งก็บอกว่าในปี 2558 IRPC เป็นหนึ่งใน 32 บริษัทนะคะ ที่ได้รับรายงานความยั่งยืนจาก
ที่ได้รับรางวัล
ได้รับรางวัลนะคะ รายงานความยั่งยืนนะคะ จากทั้งสิ้น 106 บริษัทที่ร่วมส่งผลงานเข้าประกวดชิงกันนะคะ ซึ่งก็บอกว่าทาง IRPC เนี่ยได้รับรางวัลนี้เป็นรางวัลต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 แล้ว จากโครงการนี้ด้วย ซึ่งจัดขึ้นโดยนะคะ เป็นความร่วมมือนะคะของ CSR Club นะคะ สมาคมบริษัทจดทะเบียนไทย สำนักงานกรต.สถาบันไทยพัฒนา กิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะ เพื่อส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์และก็บริษัทเอกชนให้มีการเปิดเผยข้อมูลทางด้านสิ่งแวดล้อมสังคม แล้วก็การดูแลกิจการต่างๆด้วย
เอาละครับ
ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ลงทุนในรูปแบบของการรายงานความยั่งยืนนะคะ
ครับ โอเค มาปิดท้ายด้วยเรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องดีๆและแจ่มใส
มีเรื่องทำให้คนกรุงเทพต้องอิจฉาคนต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ
เรื่องจะเอาสายไฟลงดินเนี่ยพูดกันมานานนะ
ได้ยินมานานเป็น10 ปีแล้วนะ
ในกรุงเทพพูดกันมานานแล้วนะว่าจะเอาสายไฟลงดิน
ค่ะ
ตกลง
มีแผน
ไอ้แผนนั้นมันมี
แต่เขามีกำหนดแล้วนะ ต้องทำนะ กรุงเทพเนี่ย 57 ถึง 65 เนี่ยจะต้องทำอย่างน้อยประมาณ 99.2 กิโลเมตร
อีกครั้งสิครับพศอะไรครับ
มติครม. 1 กันยานะคะกำหนดแผนเรื่องเอาสายไฟฟ้าลงดินของกทม.เป็นแผนช่วง 57 ถึง 65 นะคะ มีทั้งหมดนะคะ ของกทม.เนี่ยที่จะต้องทำ
เดี๋ยว ขอขัดคอหน่อย 2557 เป็นปีแรกของโครงการใช่หรือไม่
ถึง 65 ใช่ค่ะ เขาเป็นช่วงระยะ
พศนี้พศอะไร
58 59
ทำไปบ้างหรือยัง
ไม่รู้แต่ตามแผนต้องทำ 99.2 กิโล เดี๋ยวจะไปตรวจให้ว่าทำไปหรือยัง
ถามอีกครั้ งเอาสายไฟลงดินหรือยังกรุงเทพ
เขาบอกอยู่ระหว่างทำพหลโยธินพญาไทนนทรีพระราม3รัชดาภิเษกอโศก เดี๋ยวไปตรวจแนวรบแถวนี้นะคะ อยู่ในแผนที่จะต้องทำค่ะ
ถามอีกครั้งเอาลงดินหรือยัง
อยู่ในขั้นตอนค่ะ
ไอ้แผนมีผมทราบนโยบายก็มีผมก็ทราบ
อยู่ในขั้นตอน
ผมถามว่าทำหรือยัง
เขาบอกมันมีข้อจำกัดอะจะทำอะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแบบมีข้อจำกัดนิดนึงต้องค่อยๆทยอยทำไป
ปรากฏว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ ถนนท่าแพ
อันนั้นเขานำร่องไปก่อน
เขานำร่องเขาเอาสายไฟลงดินไปก่อนแล้วสวยมาก
สวยงามมากท่าแพนะคะ
สวย
ถนนเศรษฐกิจของเชียงใหม่
ล่าสุดนะครับ
โอ้โห
มีคนเอาภาพในตัวเมืองลพบุรีแถวพระปรางค์สามยอดแถวนั้นก็เป็นถนนสายเมนสายหลักๆของตัวเมืองนั่นแหละ
ใช่ค่ะแหล่งท่องเที่ยว
มาโพสต์โชว์ความสวยงาม
เยาะเย้ยคนกรุง
เยาะเย้ยคนกรุงเพราะว่า
<laughs> มันสวยจริงๆอะ
มันเป็นถนนสายเมนที่มีการเอาสายไฟลงดินแล้ว
พอมองแล้วมันสบายตาจริงมองเห็นสิ่งปลูกสร้างเห็นพระปรางอะไรต่างๆแต่ไม่มีสายไฟระยงระยางเลย
ในภาพที่โพสต์อยู่ใน Facebook ที่ชื่อเสียงชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
มันเป็นถนนเมนที่อยู่ใกล้ๆกับพระปรางค์สามยอดถ้ายืนอยู่บนถนนสายเนี่ยมองไปเนี่ยจะเห็นพระปรางค์สามยอด
โอ้ ไม่เห็นสายไฟขึ้นระยงระยางเลย
โอ้โห
สวยงามมาก
น่าอิจฉา
น่าอิจฉาอยากมีบ้างนะคะกรุงเทพในพื้นที่รับผิดชอบ90กว่ากิโลทำเมื่อไหร่คะ
ในศูนย์อำนาจของประเทศในกรุงเทพพูดมาเป็น10 ปี
มันมีข้อจำกัดเขาบอก
ทำแล้วหรือยัง
มันมีข้อจำกัดหลายอย่างในการดำเนินโครงการนี้นะคะ
เชียงใหม่ก็นำร่องไปแล้วที่ท่าแพ
ค่ะอืม
ลพบุรีก็นำร่องไปแล้ว
ค่ะ
โอ้โหน่าอิจฉา
เหลือกรุงเทพมันมีข้อจำกัดเรื่องถนนเรื่องจราจรต้องขุดท่อต้องอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องวางแผนกันดีๆเพราะรถไฟฟ้าก็ก่อสร้างอยู่หลายสายอยู่
เหรอ
ทำกันทีเดียวก็ดีนะขุดกันทีเดียวไปเลยเอาสายลงด้วยสร้างรถไฟฟ้าไปด้วย
ผมว่านะก่อนเอาสายไฟลงดินเนี่ยนะ ผมว่าในเขตกรุงเทพมหานครนะไปเคลียร์เสา
ทำอะไรคะ สาย
CCTV ก่อนดีไหม
อ๋อที่มีไฟดูด
ช็อกจริงๆนะ มีคนตายคาเสาที่คนเสาติดตั้ง CCTV ของกทม
CCTV ใช่ค่ะพหลโยธิน 47
คือสภาพของศพเนี่ย
ไฟดูด
นั่งตายอยู่กับพื้นตรงโคนเสา
อืม ค่ะ
เข้าใจว่ามือทั้งสองข้างก็กำเสาอยู่ด้วย
ค่ะ
กำเสาอยู่ด้วย
อืม
มือทั้งสองข้างไม่เกรียมเลย
ก็คือตรวจสอบแล้วน่ะไฟดูด
ครั้งแรกเลย หมอตำรวจเขาบอกว่าเนี่ยถูกไฟดูดตาย
ค่ะ
คาเสา CCTV ของกทม
อืม
ไฟมันรั่ว
นี่แหละ
ครั้งแรกกทมก็ปฏิเสธไอ้เสาต้นเนี้ยไอ้เสาตรงนั้นเนี่ยไฟไม่รั่ว
อืม อืม
จริงอยู่ชาวบ้านเคยร้อง ก็แจ้งบริษัทผู้รับเหมาแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบแล้ว
ปรากฏว่า
ก็พบว่า
รั่วจริง
ไม่มีไฟไหม้ครั้งแรกไม่มีไฟรั่ว
อ่า ค่ะ
แต่ล่าสุดทนไม่ไหว จนต่อหลักฐานกระมัง
จำนนต่อหลักฐานที่ปรากฏก็ต้องสั่งสแกนทุกเสาอะ CCTV อะหวั่นจะรั่วซ้ำ
ในที่สุดเพิ่งมายอมรับและเป็นข่าวเช้าวันนี้ว่าผู้ชายคนนั้นตายเพราะถูกไฟดูด
จากเสา CCTV
ไฟมันรั่วจากเสาติดตั้ง CCTV
จริง
จริง
ค่ะ
แต่กทมไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของผู้รับเหมา
โยนไปที่ผู้รับเหมา
นั่นสิ
แก้ปัญหานี้ก่อนเร่งด่วนกว่านะ
ดังนั้น เอาตรงนี้ก่อนไหม
<laughs> ก่อนเอาเสาไฟลงดิน
เอาไฟลงดินเนี่ยมันต้องใช้
แก้ไฟดูดก่อน
เอาไฟลงดินมันใช้กลิ่นใช้เงินเยอะ
แก้ไฟดูดมันน่าจะง่ายกว่า
ไปแก้ไฟรั่วตามเสา CCTV ก่อนดีไหม
ค่ะฝากไปนะคะ วันนี้
เอาให้ได้ก่อนเถอะ
ค่ะเห็นด้วยค่ะ
โอเค
วันนี้หมดเวลาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ